บางครั้งคนที่เงียบ อาจรู้มากกว่าคนที่พูดทั้งวัน คนฉลาดไม่ได้แปลว่าต้องพูดเก่ง แต่พวกเขารู้ว่าคำพูดทุกคำมีราคา คนฉลาดบางคน นั่งอยู่เงียบๆในห้องที่เต็มไปด้วยเสียง ไม่ใช่เพราะไม่รู้จะพูดอะไร แต่พวกเขากำลังประเมิน ไม่ใช่ประเมินว่าใครผิดใครถูก แต่ประเมินว่าคำพูดไหนควรค่าแก่การปล่อยให้หลุดจากปาก พวกเขาเข้าใจว่าคำพูดเปลี่ยนทิศของความสัมพันธ์ คำพูดเล็กน้อยอาจพาให้คนเชื่อใจหรือกลัว คนฉลาดไม่จำเป็นต้องแสดงความรู้ทุกครั้งที่มีโอกาส เพราะพวกเขาแยกแยะได้ว่า ความรู้บางเรื่องไม่ได้เกิดประโยชน์ถ้าใช้ผิดเวลา บางทีพวกเขาอาจรู้คำตอบ แต่เลือกที่จะฟัง บางทีพวกเขาอาจเห็นช่องโหว่ แต่เลือกที่จะปล่อยผ่าน เพราะความเงียบคือเครื่องมือในการวัดระดับความคิดของคนรอบข้าง เมื่อคุณเงียบ คุณจะเห็นว่าใครพูดเพื่อตัวเอง และใครพูดเพื่อผลรวม คุณจะรู้ว่าใครอวด และใครฟังไม่เป็น คนฉลาดเรียนรู้สิ่งเหล่านี้ ไม่ใช่จากการพูด แต่จากการสังเกต พวกเขาเลือกจะพูดในจังหวะที่ไม่มีใครคาดคิด และคำพูดนั้นมักเปลี่ยนทิศของการสนทนาไปทันที เพราะคำพูดมีพลัง และพลังนั้นไม่ควรถูกใช้พร่ำเพรื่อ ความเงียบไม่ใช่ความอ่อนแอ แต่คือการควบคุมสนามของการสื่อสาร บางคนเงียบเพราะไม่รู้ แต่คนฉลาดเงียบเพราะรู้มากเกินไป และรู้ว่าการพูดทุกอย่างที่รู้ออกไป ไม่ใช่สิ่งที่คนฉลาดจะทำ เมื่อคนฉลาดเลือกจะเงียบ พวกเขาไม่ได้กำลังซ่อนตัว แต่กำลังให้โอกาสโลกได้เปิดเผยตัวตนของมันเอง ยิ่งคุณพูดน้อย ยิ่งคุณเห็นชัดว่าใครกำลังเล่นบทบาท และใครกำลังพูดจากหัวใจจริง เพราะในความเงียบ ไม่มีการปลอมแปลง ไม่มีการปรุงแต่ง คนฉลาดรู้ว่าคำพูดที่ไม่มีจังหวะ แม้จะจริง ก็อาจกลายเป็นดาบที่ทำร้าย พวกเขาจึงไม่พูดเพื่อชนะ แต่พูดเพื่อเข้าใจ บางครั้งการไม่พูด คือการปกป้องตัวเองจากคำวิจารณ์ที่ไม่จำเป็น บางครั้งการไม่พูด คือการให้พื้นที่กับคนอื่นได้เปิดเผยความคิด และบางครั้งการไม่พูด คือการดูว่ามีใครในห้องนี้เข้าใจโดยไม่ต้องอธิบาย คนฉลาดไม่กลัวความเงียบ เพราะพวกเขาเรียนรู้ว่าความจริงบางอย่าง จะเผยตัวเองออกมา ก็ต่อเมื่อเราหยุดพยายามอธิบายมัน พวกเขารู้ว่าคำตอบหลายเรื่อง ไม่ต้องการคำพูด แต่ต้องการความเข้าใจ การพูดน้อยจึงไม่ใช่การขาดความมั่นใจ แต่คือความมั่นใจที่ไม่ต้องพึ่งคำพูด โลกชื่นชมคนพูดเก่ง แต่เงียบเพื่อฟัง คือทักษะที่ซ่อนอยู่ในคนที่มีความลึก บางความรู้ถูกใช้เพื่อสร้าง บางความรู้ถูกเก็บไว้เพื่อไม่ทำลาย และบางความรู้ มีค่าแค่เพียงเมื่อได้อยู่เงียบๆในใจของคนที่รู้จริง มีบางเรื่องที่คนฉลาดรู้ แต่ไม่เคยพูดออกไปแม้แต่ครั้งเดียว ไม่ใช่เพราะกลัวถูกขัดแย้ง แต่เพราะพวกเขารู้ว่าไม่ใช่ทุกคนที่พร้อมจะฟังความจริง เพราะความรู้บางชิ้น หนักเกินกว่าที่จะโยนให้ใครรับโดยไม่ตั้งตัว บางครั้งพวกเขาเคยพูด แล้วพบว่าคนฟังกลับหัวเราะ หรือเถียงทั้งที่ยังไม่เข้าใจ ตั้งแต่นั้นมาพวกเขาจึงเลือกเงียบ ไม่ใช่เพราะถอดใจ แต่เพราะรู้ว่าเวลาและประสบการณ์จะสอนแทนคำพูดได้ดีกว่า คุณอาจคิดว่าเขาไม่รู้ คุณอาจคิดว่าเขาไม่กล้าแสดงออก แต่ความจริงคือเขาเลือกจะไม่พูด และการเลือกนั้น เต็มไปด้วยเหตุผลที่คุณไม่เห็น เพราะคนฉลาดบางคน ไม่ได้ต้องการให้คนอื่นรู้ว่าเขารู้มาก เขาแค่ต้องการพื้นที่สงบ เพื่อคิดในแบบที่ไม่มีใครรบกวน เขาไม่ได้เงียบเพราะไร้เสียง แต่เพราะเขากำลังฟังสิ่งที่อยู่ลึกกว่าระดับเสียงของมนุษย์ พวกเขาฟังระหว่างบรรทัด ฟังน้ำเสียงมากกว่าคำ ฟังความรู้สึกมากกว่าข้อความ และนั่นคือสิ่งที่ทำให้คำพูดของพวกเขา เมื่อออกจากปาก กลายเป็นสิ่งที่ทุกคนหยุดฟัง เพราะคนฉลาดไม่พูดบ่อย แต่เมื่อเขาพูด ทุกคำจะมีน้ำหนัก และในโลกที่เต็มไปด้วยเสียงรบกวน ความเงียบของคนฉลาด กลับดังกว่าคำพูดหลายพันประโยค บางครั้งคนฉลาดก็เคยพูดมาก่อน เคยพยายามอธิบาย เคยหวังว่าจะมีใครเข้าใจ แต่เมื่อเขาเห็นว่า ความจริงที่พูดออกไป ถูกตีความด้วยอารมณ์ไม่ใช่เหตุผล เขาจึงเลือกเก็บมันไว้ เพราะในโลกที่เสียงดังที่สุดมักไม่ใช่เสียงที่ฉลาดที่สุด พวกเขาจึงไม่แย่งไมค์แต่ถอยไปยืนในมุมที่เงียบกว่า ไม่ใช่ว่าพวกเขาไม่ต้องการเปลี่ยนโลก แต่เขารู้ว่าการเปลี่ยนแปลงที่แท้จริง ไม่เริ่มจากคำพูด แต่มาจากวิธีคิด เขาไม่พูดทุกอย่างที่รู้ เพราะเขาไม่ต้องการให้ความรู้กลายเป็นความขัดแย้ง เขาไม่พูดทุกอย่างที่เห็น เพราะเขาเข้าใจว่าบางมุมมองต้องใช้เวลาถึงจะเข้าใจเอง และเขาไม่พูดทุกอย่างที่คิด เพราะเขาเชื่อในพลังของการเลือก การเลือกสิ่งที่จะพูด คือสิ่งที่แยกคนเฉลียวฉลาดออกจากคนรู้มาก ในความเงียบของเขา มีการตัดสินใจนับพันเกิดขึ้นในใจ ก่อนที่คำใดคำหนึ่งจะหลุดออกมา เขารู้ว่าคนที่พูดได้ทุกเรื่อง ไม่ใช่คนที่น่าเชื่อถือเสมอไป แต่คนที่พูดน้อย แล้วทุกคำกลับตรงจุด คือคนที่โลกต้องฟัง คุณอาจเจอเขาในที่ประชุม นั่งนิ่ง ไม่พูดอะไรตลอดครึ่งชั่วโมง แล้วจู่ๆก็เอ่ยประโยคเดียว ที่ทำให้ทั้งห้องเงียบลง นั่นคือความแตกต่างระหว่างเสียงกับพลังของเสียง คนฉลาดรู้ว่าพูดเมื่อไรจึงจะมีพลัง และเงียบเมื่อไรจึงจะมีอิทธิพล บางครั้งคนฉลาดก็อยากพูด แต่พวกเขารู้ว่า ไม่ใช่ทุกคนอยากฟังในสิ่งที่เขาจะพูด ไม่ใช่เพราะคำพูดนั้นไม่ดี แต่เพราะบางคนยังไม่พร้อมจะรับมันเข้ามา การพูดความจริง ไม่ใช่เรื่องยาก แต่การพูดให้คนเข้าใจ คือเรื่องที่ยากกว่า และคนฉลาดรู้ดีว่า การพูดมากไม่ได้ช่วยให้เข้าใจมาก จึงไม่มีความจำเป็น ที่จะต้องเล่าให้หมดในวันเดียว พวกเขายอมให้ความเข้าใจค่อยๆ เติบโต มากกว่าบีบมันให้โตในเวลาเดียว เพราะเขารู้ว่า ความรู้ก็เหมือนเมล็ดพืช คุณหว่านวันนี้ แต่ไม่ได้หมายความว่าคนฟังจะเก็บเกี่ยวได้ในตอนนี้ บางครั้งต้องรอฤดูที่เหมาะสม บางคนอาจต้องใช้ทั้งชีวิต กว่าจะเข้าใจคำไม่กี่คำที่เขาเคยพูด เขาเลยไม่รีบร้อน ไม่ยัดเยียด ไม่พยายามสอนทุกครั้งที่เห็นคนทำพลาด เพราะเขาเข้าใจว่าบางบทเรียน ไม่มีใครสอนให้ได้ นอกจากความเจ็บปวด ดังนั้นเขาจึงเงียบ ปล่อยให้คนเรียนรู้ในจังหวะของตัวเอง และเมื่อคนกลับมาเข้าใจ เขาก็ยังคงยิ้ม แม้ไม่เคยบอกว่าเห็นไหมฉันบอกแล้ว เพราะเขาไม่พูดเพื่อให้ตัวเองดูเก่ง แต่พูดเพื่อให้คนอื่นเติบโต แม้บางครั้งจะต้องรออย่างเงียบๆ แม้จะไม่มีใครจำว่าเขาเคยแนะนำอะไรไว้ แต่นั่นไม่สำคัญ เพราะคนฉลาดไม่วัดคุณค่าจากการได้รับเครดิต แต่จากผลลัพธ์ที่เกิดขึ้นจริง และถ้าความเงียบของเขาทำให้ใครบางคนค้นพบคำตอบด้วยตัวเอง นั่นก็เพียงพอแล้ว ในวันที่โลกเร่งรีบ ผู้คนแข่งขันกันพูด แข่งกันแสดง แข่งกันรู้ คนฉลาดกลับถอนตัวจากการแข่งขันนั้นอย่างสงบ เขาไม่สนใจจะพูดเหนือใคร เพราะเขารู้ว่าความเหนือไม่จำเป็นต้องประกาศ พวกเขาเลือกจะนิ่ง ไม่ใช่เพราะกลัว แต่เพราะพวกเขารู้ว่าการนิ่งคืออำนาจที่ไม่ต้องอธิบาย เมื่อทุกคนพูด เสียงของเขาจะหายไปในฝูงชน แต่เมื่อเขาเงียบ ทุกคนจะเริ่มสังเกต การเงียบในเวลาที่คนอื่นเร่งรีบ ทำให้เขากลายเป็นศูนย์กลางของสนาม โดยที่ไม่ต้องแย่งความสนใจจากใครเลย ในความเงียบนั้น เขาได้ยินสิ่งที่คนอื่นไม่ได้ฟัง เขาเห็นมุมที่คนอื่นมองข้าม เขาเก็บข้อมูลมากกว่าที่คนพูดทั้งวันจะเข้าใจ คนที่คิดลึกจะไม่พูดในจังหวะเดียวกับคนที่คิดไว เพราะเขารู้ว่าการพูดเร็ว อาจได้คำตอบ แต่การเงียบให้ถึงที่สุด อาจได้ความจริงที่แท้ เขาจึงไม่กลัวว่าจะถูกมองข้าม เพราะเขาไม่ได้ต้องการให้ทุกคนจำชื่อ แต่อยากให้ทุกคนจำความรู้สึกตอนที่เขาพูด คำไม่กี่คำ ถ้ามีความหมาย ย่อมดังกว่าคำพูดพันประโยคที่พูดเพื่อให้ครบเวลา เขาจึงเลือกจะพูดเมื่อถึงเวลา ไม่ใช่พูดเพียงเพราะกลัวจะเงียบเกินไป ในโลกที่ทุกคนกลัวจะตกกระแส เขากลับยืนอยู่เงียบๆข้างนอก เฝ้ามองโลกหมุนไปด้วยสติ เขาไม่รีบเร่ง ไม่ต้องการคำชม ไม่เรียกร้องให้ใครเข้าใจทันที เขาแค่รอ รอวันที่คนอื่นจะหันกลับมาหาความนิ่ง และรู้ว่าเสียงที่จริงแท้ ไม่จำเป็นต้องดังเสมอไป คนฉลาดบางคน รู้ว่าคำตอบที่แท้จริงคืออะไร แต่เลือกจะไม่พูด ไม่ใช่เพราะไม่กล้า แต่เพราะเขาแยกแยะออก ว่าอะไรสำคัญกว่าการชนะการสนทนา หรือการรักษาหัวใจของคนตรงหน้า เขารู้ว่าไม่ใช่ทุกเวทีจะต้องมีผู้ชนะ และไม่ใช่ทุกประโยคต้องจบด้วยความเห็นด้วย การยอมถอย ไม่ใช่การยอมแพ้ แต่คือการยอมให้ความสัมพันธ์ยังเดินต่อไปได้ คนฉลาดเข้าใจว่า คนบางคนต้องการความเข้าใจมากกว่าความจริง และบางเวลาความเงียบ คือของขวัญที่ดีที่สุดที่เขาจะมอบให้ได้ เขาไม่ได้เก็บคำพูดไว้เพื่อต่อว่า แต่เก็บไว้เพื่อไม่ให้ใครต้องเสียหน้า เขาไม่ได้เลือกนิ่งเพราะเฉยชา แต่เพราะเข้าใจว่าคนที่กำลังเสียงดัง อาจเป็นคนที่กำลังเจ็บอยู่ลึกๆ คนฉลาดจึงไม่สวนกลับทันที แต่ปล่อยให้อารมณ์อีกฝ่ายเย็นลง แล้วจึงค่อยพูดด้วยน้ำเสียงที่ไม่มีมีดแอบซ่อน เขาไม่แค่รู้ว่าอะไรถูก แต่รู้ว่าเมื่อไรควรพูด และพูดยังไงให้คนฟังไม่รู้สึกถูกดูถูก เขารู้ว่าความจริง ถ้าเสิร์ฟผิดวิธี ก็กลายเป็นมีด ดังนั้นเขาจึงเลือกจะเสิร์ฟมันด้วยความนิ่ง เสิร์ฟช้าๆ ในเวลาที่คนฟังเริ่มเปิดใจ เขาไม่ได้อยากชนะคำพูด เขาแค่อยากชนะใจคน เพราะคนฉลาดไม่สะใจเวลาคนอื่นเงียบ แต่ภูมิใจเมื่อคำพูดของเขา ไม่ทำให้ใครรู้สึกแย่ นั่นคือเหตุผลว่าทำไมเขาถึงพูดน้อย เพราะคำพูดที่ดี ไม่ใช่คำพูดที่ได้เปรียบ แต่คือคำพูดที่คนฟังแล้วไม่เจ็บ และบางครั้ง การไม่พูดเลย กลับเป็นสิ่งที่ช่วยชีวิตความสัมพันธ์ไว้ได้มากกว่าที่เราคิด คนฉลาดบางคน เคยผ่านการเป็นคนพูดมากมาก่อน เคยพยายามแสดงให้โลกเห็นว่าเขารู้ ว่าเขาเข้าใจว่าเขาเก่ง แต่เมื่อเวลาผ่านไป เขากลับพบว่ายิ่งพูดมาก ยิ่งมีคนเข้าใจเขาน้อยลง ไม่ใช่เพราะคำพูดไม่ดี แต่เพราะโลกไม่พร้อมฟังในแบบที่เขาคิดว่าใช่ เขาเริ่มเรียนรู้ ว่าการพูดไม่ใช่หนทางเดียวในการสื่อสาร บางครั้งการไม่พูด กลับทำให้คนสนใจฟังมากกว่า เขาค้นพบว่า คนที่มั่นใจในตัวเองจริง ไม่จำเป็นต้องประกาศ เพราะความรู้ที่ลึกจะเปล่งพลังออกมาโดยไม่ต้องอธิบาย เพียงแค่นั่งอยู่ในห้อง ความนิ่งของเขาก็สามารถทำให้บรรยากาศเปลี่ยนไปได้แล้ว มันคือพลังของความสงบที่เกิดจากประสบการณ์ และการยอมรับในความไม่แน่นอนของโลก เขาไม่รู้ไปหมดทุกเรื่อง และไม่พยายามทำให้ตัวเองดูเหมือนรู้ทุกอย่าง แต่เขารู้มากพอที่จะฟัง รู้มากพอที่จะยอมให้บางความเงียบทำหน้าที่แทนเขา ในเวลาที่คนอื่นพยายามเร่งพูด เขากลับใช้จังหวะช้าๆเพื่อเลือกคำ เขาเข้าใจว่าคำบางคำถ้าพูดตอนคนไม่พร้อมฟัง มันก็จะหายไปในอากาศ ไม่มีคุณค่าอะไรเลย แต่ถ้าเก็บไว้พูดในวันที่ใช่ คำเดิมคำนั้น อาจเปลี่ยนชีวิตคนคนหนึ่งไปตลอดกาล นี่ไม่ใช่พลังของนักพูด แต่นี่คือพลังของนักฟัง พลังของคนที่ยอมปล่อยให้ความเงียบนำทาง บางคนคิดว่า การพูดทำให้เราดูมีคุณค่า แต่คนฉลาดรู้ว่า คุณค่าที่แท้จริง คือสิ่งที่ยังคงอยู่ แม้ในเวลาที่เราเงียบ พวกเขาไม่รีบ เพราะพวกเขาเชื่อในพลังของการรอ รอให้คำพูดเกิดขึ้นจากความตั้งใจ ไม่ใช่จากอารมณ์ รอให้คนฟังรู้สึกว่าอยากฟัง ไม่ใช่แค่ได้ยินผ่านหู เขาไม่ต้องการเร่งให้ใครเข้าใจ เพราะเขารู้ว่าความเข้าใจจริง ไม่ใช่สิ่งที่สร้างได้จากเสียงดัง มันต้องใช้เวลา ใช้การฟัง และใช้ความนิ่งเป็นตัวนำทาง เขาเข้าใจว่า บางการพูดอาจเปลี่ยนความคิดของคน แต่บางความเงียบสามารถเปลี่ยนหัวใจของคนได้ลึกกว่า เขาไม่พูดเพื่อยืนยันว่าตัวเองเก่ง แต่เขานิ่ง เพื่อให้คำพูดของเขามีน้ำหนักเมื่อมันจำเป็นต้องพูด และเมื่อนั้น ทุกคนจะฟัง ไม่ใช่เพราะเขาเสียงดัง แต่เพราะเขาเงียบมานานพอ เงียบจนคนอยากฟัง ว่าในใจเขามีอะไรซ่อนอยู่ คนฉลาดจึงไม่ต้องรีบพูด เพราะคำพูดของเขาไม่ได้เกิดขึ้นเพื่อเรียกร้องความสนใจ แต่มันเกิดขึ้นเพื่อเปลี่ยนบางสิ่ง แม้เพียงเล็กน้อย ในใจของคนฟัง เขาเคยถูกเข้าใจผิด ว่าเงียบเพราะไม่มีอะไรจะพูด เขาเคยถูกมองข้าม เพียงเพราะไม่พยายามแสดงตัวตนให้เด่นชัด แต่คนฉลาดไม่ต้องการให้ใครรู้ว่าเขาเป็นใคร เขาต้องการรู้ว่าใครจะเข้าใจเขาโดยไม่ต้องพูดออกมา ในความเงียบของเขา เต็มไปด้วยเสียงที่ไม่ต้องใช้ถ้อยคำ เต็มไปด้วยคำถามที่เขาเก็บไว้กับตัวเอง และคำตอบที่ไม่จำเป็นต้องแบ่งให้ใครทุกคน เพราะเขารู้ว่า คนบางคนไม่ได้ต้องการคำตอบ พวกเขาแค่ต้องการเสียงที่เห็นด้วยกับความคิดของตัวเอง และคนฉลาดจะไม่เอาความจริงไปทำร้ายจิตใจคนอื่น แม้เขาจะรู้ว่าความจริงนั้นคือสิ่งที่อีกฝ่ายควรได้ยิน เขาเลือกจะรักษาความสัมพันธ์ มากกว่าการเอาชนะในการสนทนา ไม่ใช่เพราะเขาอ่อนแอ แต่เพราะเขาแข็งแกร่งพอ ที่จะไม่ต้องชนะใครเพื่อพิสูจน์ตัวเอง เขาไม่พูดเพื่อให้คนยอมรับ เขานิ่งเพื่อให้ตัวเองไม่หลงไปกับเสียงของคนอื่น เขาอยู่กับความเงียบได้ เพราะความเงียบไม่ใช่ความว่างเปล่า แต่เป็นที่ว่างสำหรับความเข้าใจจะเติบโต ในความนิ่งนั้น เขาได้คิด ได้รู้ และได้เติบโตในแบบที่ไม่ต้องขออนุญาตใคร บางคำพูด ถ้าพูดตอนยังไม่เข้าใจตัวเอง ก็จะกลายเป็นดาบที่หันกลับมาทิ่มใจตัวเอง เขาเลยเลือกจะเงียบ เพื่อไม่ให้คำพูดทำร้ายทั้งตัวเขาและคนฟัง ความเงียบจึงไม่ใช่เกราะ แต่เป็นพื้นที่ปลอดภัย ที่เขาใช้เติบโต ในขณะที่โลกหมุนไปอย่างวุ่นวาย มีบางครั้ง ที่เขารู้ว่าอีกฝ่ายคิดผิด รู้ว่าอีกฝ่ายกำลังมุ่งหน้าไปสู่ปัญหา แต่เขากลับไม่พูด ไม่ใช่เพราะไม่สนใจ แต่เพราะเขาเคยพูดมาแล้ว และรู้ว่าคนที่ยังไม่เจอบาดแผล จะไม่มีวันเข้าใจคำเตือน เขาไม่พูด เพราะเขาเคารพในจังหวะชีวิตของคนอื่น เขาเข้าใจว่า บางบทเรียนต้องใช้การเจ็บจริง ถึงจะจำได้ และเขาไม่ต้องการขัดขวางกระบวนการนั้น เขาเงียบ เพราะเขาให้เกียรติประสบการณ์ของแต่ละคน ไม่ใช่เพราะเขาไม่มีอะไรจะบอก คนฉลาดไม่เสนอตัวเป็นผู้ช่วยในทุกสถานการณ์ เพราะเขาเคยช่วยแล้วกลายเป็นผู้ร้ายในเรื่องที่เขาไม่ได้ก่อ เขาเลยถอย เงียบ และยืนดูจากที่ไกล ไม่ใช่เพราะเขาเย็นชา แต่เพราะเขาอบอุ่นพอ ที่จะไม่ยัดเยียดความหวังดีให้กับคนที่ยังไม่พร้อมรับ เขารู้ดีว่า การเข้าไปพูดโดยไม่ได้รับอนุญาต บางครั้งรุนแรงยิ่งกว่าการนิ่งเฉย เขาจึงเลือกความสงบ แม้จะรู้สึกห่วง เพราะเขาไม่ได้อยากเป็นคนรู้มาก แต่อยากเป็นคนที่เข้าใจว่าเมื่อไรควรจะไม่พูดอะไรเลย การรู้มากจึงไม่เท่ากับการพูดเก่ง แต่มันคือการวางใจว่า ไม่พูดก็ยังควบคุมสถานการณ์ได้ เพราะสุดท้าย สิ่งที่เปลี่ยนชีวิตใครไม่ได้ ไม่ใช่คำพูดที่ขาดพลัง แต่คือคำพูดที่ถูกใช้ในเวลาที่ผิด เขาเข้าใจเรื่องนี้อย่างลึกซึ้ง จึงเงียบ เงียบอย่างมั่นคง ไม่สั่นคลอน แม้ในเวลาที่ทุกคนเรียกร้องให้พูด และในความเงียบของเขา มีคำตอบอยู่มากมาย รอให้โลกค่อยๆเดินมาถึงจุดที่เข้าใจเอง เมื่อคุณใช้เวลามากพอในความเงียบ คุณจะเริ่มได้ยินเสียงของความคิดที่แท้จริง เสียงที่ไม่ได้เกิดจากอารมณ์ชั่ววูบ หรือความต้องการเอาชนะใคร แต่คือเสียงที่สงบ หนักแน่น และซื่อสัตย์ต่อความจริงในใจตัวเอง คนฉลาดไม่ได้เงียบเพราะอยากดูลึกลับ แต่เงียบเพราะเขาเคารพในทุกคำที่พูด เขาไม่พูดเพื่อเติมความว่าง เขาพูดเมื่อรู้สึกว่าคำพูดนั้นจะไม่ทำลายความสงบ เขารู้ว่าเสียงของคนเราเป็นเหมือนพลังงาน ยิ่งใช้น้อย ยิ่งมีค่า ยิ่งปล่อยออกมาตอนที่จำเป็น ยิ่งส่งผลลึก เขาจึงไม่ใช้คำพูด เหมือนการใช้เหรียญที่ต้องจ่ายเมื่อถึงเวลาเท่านั้น และเมื่อเขาพูด คนที่อยู่รอบข้าง จะหยุดทุกอย่าง เพื่อฟัง ไม่ใช่เพราะเขาเสียงดัง แต่เพราะพวกเขารู้ว่าคำพูดนั้นผ่านกระบวนการคิดที่ไม่ธรรมดา คนฉลาดรู้ว่า บางสถานการณ์ไม่ได้ต้องการคำตอบ แต่มันต้องการพื้นที่ให้แต่ละคนหาคำตอบด้วยตัวเอง เขาไม่แทรก ไม่ขัดจังหวะ ไม่รีบเสริม แม้จะรู้มากกว่าทุกคนในห้อง เพราะเขาให้โอกาสคนอื่น ได้รู้สึกว่าเขาค้นพบเอง แม้จริงๆ แล้ว เขาอาจเป็นคนที่วางโครงความคิดนั้นไว้เงียบๆตั้งแต่ต้น เขาไม่ต้องการเครดิต ไม่ต้องการคำชม สิ่งที่เขาต้องการ คือการได้เห็นว่าความเงียบของเขา ช่วยให้คนอื่นเข้าใจอะไรบางอย่างที่สำคัญจริงๆ นั่นแหละ คือพลังของคนที่ไม่พูดทุกอย่างที่เขารู้ เขาอาจนั่งอยู่มุมห้อง ไม่ดึงดูดสายตา ไม่พูดแทรก ไม่โชว์ความคิด แต่เมื่อเวลาผ่านไป คุณจะเริ่มรู้สึกถึงอะไรบางอย่างจากตัวเขา ไม่ใช่พลังที่ใช้เสียง แต่เป็นพลังที่ทำให้คนอื่นรู้สึกว่าคนนี้ ไม่ธรรมดา เขาไม่ได้อวด แต่สิ่งที่เขาเป็น กลับดังกว่าคำพูดใด ๆ โลกภายนอกอาจให้คุณค่าแก่คนที่พูดเก่ง แต่โลกภายใน ให้คุณค่าแก่คนที่เข้าใจลึก และเขาเลือกโลกภายในนั้น ไม่ใช่เพื่อหนี แต่เพื่อยืนอย่างมั่นคงท่ามกลางความวุ่นวาย คนฉลาดบางคน พูดน้อยจนคนรอบข้างไม่แน่ใจว่าเขาคิดอะไร แต่นั่นคือความตั้งใจ เขาไม่ได้อยากให้ใครเดา แต่อยากให้ใครสังเกต เพราะการฟังคือการเปิดพื้นที่ให้คนอื่นเผยตัวตน และในระหว่างที่คนอื่นพูด เขากำลังประมวลทุกอย่างอยู่เงียบๆ ความเงียบของเขาจึงเต็มไปด้วยการสังเกต การเข้าใจ และการเตรียมพร้อมสำหรับคำพูดเพียงไม่กี่คำที่จะเปลี่ยนทิศของทั้งวงสนทนา เขาไม่พูดเพื่อให้คนฟังยอมรับ แต่พูดในจังหวะที่ทำให้คนฟังหยุดคิด เขาไม่พูดเพื่อเอาชนะ แต่พูดเพื่อเปิดมุมใหม่ เขาไม่พูดเพื่อตัวเองดูดี แต่พูดเพื่อตัวตนของอีกฝ่ายได้เติบโต และนั่นคือเหตุผลว่าทำไม คนฉลาดมักไม่พูดทุกอย่างที่เขารู้ เพราะเขาไม่ได้อยู่ที่นั่น เพื่อให้คนฟังว่าเขารู้ แต่เพื่อให้คนรู้ว่าเขาฟัง